สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปความรักนะคะ ตั้งแต่วันที่1ถึง15 มกราคมเป็นปักแรกของปีเนาะ ก็เดี๋ยวแม่หมอจะดูคนโสดก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาที่คนมีคู่เนาะ <coughs> เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ของคนโสดนะคะ ชาววันอังคาร ขอพลังงานของคนโสดวันอังคารเลยค่ะ ดูซิว่าตัวคุณเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ โอ้7 เหรียญนะคะ คนโสดวันอังคารรอตังเหรอ หรือรอใครสักคนนะคะ สตาร์นะคะ โอ้ควีนถ้วยนะคะ คุณเป็นคนดูมีเสน่ห์เนาะ มีเสน่ห์ดูสวยนะคะ ดูอ่อนโยน ดูแบบ อบอุ่นนะคะ ใครก็อยากเข้าใกล้ ใครก็อยากคบหาแบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นคนที่ดู <coughs> เอาอกเอาใจนะ เหมือนเอาอกเอาใจแล้วก็ใส่ใจผู้อื่นแบบนี้ ลักษณะของคุณดูอ่อนโยนนะว่าง่ายๆนะคะ ตัวคุณมีเกณฑ์รอคอยนะคะ รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นช่วงพักผ่อนของคุณก็ได้นะคะ บางคนไปเที่ยวไปพักผ่อนไปพักร้อน นะ ไปสถานที่ที่มีน้ำมีต้นไม้ภูเขาอะไรเงี้ย เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยได้ทำอะไรมากก็ได้ เป็นช่วงที่มีความสุขนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ คุณเยียวยาจิตใจตัวเองก็ได้นะคะ อาจจะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยผ่านมรสุม หรือว่าผ่านอะไรที่มันแย่ๆมานะคะ เป็นช่วงที่สภาวะทางด้านจิตใจหรือร่างกายของคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มคือมีความสุขนะมันก็จะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่งั้นคุณก็ไปพักร้อน หรือว่าไปอะไรที่ทำให้ชีวิตมันผ่อนคลาย แล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ <coughs> มาดูต่อนะคะ บางคนอยากดังได้ด้วยนะ บางคนอยากดังอยากมีชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะ มาดูขอดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ คนโสดชาววันอังคารนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มาให้ไพ่บอกเลย หนึ่งถ้วย โอเค เพิ่งโสดใช่ไหมถึงว่ามีการเยียวยาจิตใจและมีความเหงา มีการรอคอยตั้งแต่ต้นนะคะ ก่อนหน้านี้มีข่าวดี มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนต้องเลิกกันหรือจากกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือความสัมพันธ์มันถูกหยุดนิ่ง แบบนี้นะคะ มันทำให้มีความเหงา มันทำให้มีความคิดถึงกันนะคะ หรือสถานะความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ มันเลยทำให้มีแต่ความเครียดอะไรแบบนี้ บางคนก็รอนะ รอคอยความชัดเจน แล้วก็เยียวยาจิตใจไปด้วยนะคะ เยียวยาจิตใจไปด้วยนะ ไม่รู้ว่าความรักอันนี้จะเอายังไงกันแน่อย่างเงี้ยนะคะ บางทีความรักมันนิ่งเหลือเกิน ความรักมัน มันมองไม่เห็นหนทางนะน้ำเป็นเดอะมูนนะคะมันมืดมันมัวเมามันมืดมัวอะไรแบบนี้นะคะบางคน จินตนาการไปเรื่อยอะนะคะเหงาเศร้าทุกข์อย่างเงี้ยแพ้กลางคืนพอตกกลางคืนแล้วจะรู้สึก เห็นไหมเป็นไพ่กลางคืนอยู่2ใบเลยติดกันเห็นไหมเนี่ยไพ่กลางคืนนะคะพอกลางคืนแล้วจะเหงาจะเศร้าจะทุกข์อะไรแบบนี้นะคะจะจิตตกจะมีความคิดถึงมีความโหยหาแล้วก็ ทุกข์ใจนะ โอเคขอเปิดเพิ่มอีก3ใบสถานการณ์ความรักของคุณ 1-15 มกรานะคะจะเป็นยังไงบ้างจะมีใครใหม่เข้ามาคุณจะเจอกับใครใหม่ๆไหมนะหรือยังไงให้ไพ่บอกด้วยนะคะ ตึกพัง2เหรียญ4คทาความรักเก่าๆมีเกณฑ์จะวนกลับมานะคะเกณฑ์คนที่คุณคุยคนที่คุณคิดถึงนี่แหละนะคนที่คุณคอยเฝ้าคือนึงหาเขาอยู่นี่แหละนะมีเกณฑ์ที่จะวนกันกลับมาเป็น4คทาเลยนะ กลับมารอบนี้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะจากก่อนหน้านี้อาจจะมีการทะเลาะเลิกลากันไปนะ เลิกลากันไปแล้วก็พอกลับมารอบนี้มีเกณฑ์มั่นคงมากขึ้นนะคะสถานะความสัมพันธ์จะมีความชัดเจนมากขึ้น นะถึงขั้นแต่งงานได้เลยนะกลับมารอบนี้นะคะ จะมั่นคงมากขึ้นนะว่าง่ายๆนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าขอดูตัวตนของคนคนนั้นหน่อยเขาเป็นใครนะคะเขาเป็นใครคะ เขาเป็น จักรพรรดิ แม่หมอมองว่าเขาอีโก้สูงมากๆเลยนะ ตัวตนเขาสูงตัวตนเขาใหญ่บ้าอำนาจด้วยปะเนี่ยนะเขาเป็นใครคะ เขาเป็นหกไม้เท้าเขาเป็นเลเวอร์เขาเป็นคนเจ้าชู้ด้วย เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆแม่หมอบอกเลยนะเขาเป็นคนดูดีบางคนอาจจะยศตำแหน่งดีหน้าที่การงานมั่นคงใหญ่โตเขาคนนั้นอาจจะเป็น รักต่างวัยก็ได้นะอาจจะมีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์มากเป็นคนที่ ฉลาดมากนะคะแล้วก็ คนคนนี้ไม่ธรรมดานะแม่หมอบอกเลยเขาไม่ธรรมดานะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไม่ติดที่ก็ได้นะคะชอบเดินทางหรือเป็นนักเดินทางไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาประสบความสำเร็จ นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเย้ายวนแบบมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเขาเยอะเขาอาจจะไม่ได้เจ้าชู้ก็ได้นะแต่มีคนเข้าหาเขาเยอะแต่ไพ่ใบนี้มันก็บ่งบอกอยู่ว่าก็เจ้าชู้นะ นะ คือเขามีตัวเลือกนะว่าง่ายๆนะคะเขามีตัวเลือก มีเลเวอร์ขึ้นมา เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดแล้วคนเข้าหาเขาตลอดเวลามากมาย ไม่คนเข้าหาเขาเขาก็จะมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของเขาตลอดอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคุณจะได้คบกับคนคนนี้ไหมคะ จะได้คบกับคนคนนี้ไหม3ดาบ1เหรียญ การคบกันมันก็มีนะ หรืออาจจะเป็นกรณีที่ว่าเลิกกันไปแล้วนะคะแล้วถึงจะวนกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งแบบนี้เป็นต้นคุณมีเกณฑ์ได้กลับมาคบกันถ้าแม่หมอมองนะคะมีเกณฑ์การทำผิดหวังให้ผิดหวังให้เสียใจมันมีอาจบางเผลอๆมันโดนรักซ้อนด้วยเนี่ยนะคะมันเจ็บปวดมันมีการเลิกกันด้วยรักซ้อนด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้พฤษภมังกรกันนะคะอย่างที่บอก แบบนี้ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ประมาณนี้แหละแม่หมอมองว่าได้กลับมาคบกันมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคบกันนะคะเดี๋ยวมาดูซิว่าคบกันรอบนี้แล้วดีไหมคะ คิงดาบดีไหม มันเชื่อมต่อ มันมีความเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณ มันมีเกณฑ์การเดินทางมาหากันมันมีความต่างมันมีความไกลมันมีอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้เลยนะคะ เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวทางไกลเป็นชาวราศีกรกฎ เป็นคนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะธาตุลมเนี่ยเด่นๆนะ แต่ว่าเขามีอีโก้แรงมากเลยนะมันอีโก้มันแรงมากอะแบบ จะทนเขาไหวไหมอะไรเงี้ยคือทั้งเจ้าชู้แล้วก็จอมบงการ แต่เขาเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนจอมบงการนะคะถ้าคุณเจอเขาเนี่ย เขาจะเป็นประมาณเนี้ยนะ ดีไหมมันอาจจะมีในเรื่องของการปากเสียงอีโก้แหละอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละนะคะ ก็ต้องดูกันต่อไปเนาะแม่หมอมองว่ามันก็ยังมีในเรื่องของความ ลึกลับซับซ้อนอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะ ในเรื่องของ ความไม่เปิดเผยอะความไม่เปิดเผยความซับซ้อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะขอสรุป3ใบแล้วกันความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ โอเคมันมี passion กันมากไม่ต้องพูดถึง นะคะก็จบละโซนโสดไปต่อที่คนมีคู่ดีกว่านะคะ มันมี passion มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเนาะยังไงก็ถ้าเลิกไปก็กลับมาคบกันอีกนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาออกมาอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆนั่นแหละเนาะเพราะด้วยความที่ตัวเขาเองอะอีโก้เยอะด้วยแล้วก็ตัวตนสูงด้วยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดอะไรด้วยนะเวลาเขาทำอะ เวลาในสิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดหรืออะไรด้วยนะ โอเคมาต่อกันที่คนมีคู่วันอังคารนะคะขอพลังงานของคนมีคู่วันอังคารนะคะตัวของคุณเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ โอ้สองถ้วยนะ สองถ้วยเลย หนึ่งเหรียญโอ้โหอะไรจะดีป่านนั้นนะ โอ้ Judgment เป็นช่วงที่ คุณกำลังมีความสุขในเรื่องของความรักไหมเป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะแล้วเป็นช่วงที่คุณมีโชคมีลาภมีข่าวดีด้วยข่าวดีนั้นอาจจะเกี่ยวในเรื่องของการเงินเกี่ยวในเรื่องของความมั่นคง เกี่ยวในเรื่องของโชคลาภก็ได้ด้วยนะคะ ทุกๆอย่างจะมีเกณฑ์การฟื้นตัวไปหมดเลยมี judgment ขึ้นมานะคะมันเป็นการฟื้นคืนชีพไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเงินความสัมพันธ์ก็ได้ก่อนหน้านี้ใครทะเลาะกันเดี๋ยวก็จะได้กลับมาคุยกัน นะจะได้กลับมาคุยกันจะได้กลับมาพูดกันเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เท่าที่แม่หมอมองเนี่ยนะถ้าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันก็กลับมาคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละนะ รักกันดีนะหวานแหววเชียร์เป็นสองถ้วยนะคะขอดูพลังงานคู่ของคุณหน่อยนะคะคนเกิดวันอังคารคู่ของคุณเป็นยังไงบ้างนะ8 ดาบ2 ดาบ1 ดาบโอ้โหดาบออกมาทางนั้นเลยนะเขามีปัญหาแน่ๆเขามีปัญหาความเครียดนะคะปัญหาความเครียดปัญหาความใจร้อนปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะสิ่งที่ต้องฝ่าฟันสิ่งที่ต้องต่อสู้คนคนนี้ค่อนข้างเหนื่อยไม่ว่าจะทำอะไรกว่าจะประสบความสำเร็จหรืออะไรเงี้ยจะเหนื่อยนะคะ จะเหนื่อยแล้วก็ใจร้อนมากๆเวลาทำอะไรนะ การตัดสินใจก็ตัดสินใจไม่ได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ความ 50-50 ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมาดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นกันยังไงนะไพ่คู่ของคุณออกมาเป็นแบบนี้ดาบทั้งนั้นเลยในขณะที่ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะแล้วก็มีแต่เรื่องโชคดีเข้ามาด้วยนะคะแต่ตัวเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะ มีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องให้ต้องแก้ไขมีสถานการณ์ที่จะต้องเลือกแบบนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หนึ่งเหรียญ โอ้โห คุณรักกันดีมากๆนะคะ สถานการณ์ความรักมันดีมากๆอะรักกันมากๆอะแต่ว่าตัวแฟนของคุณอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ได้หรือเกี่ยวกันในเรื่องของการงานก็ได้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณทำให้เกิดความเครียดอะ ทำให้เกิดความทุกข์การตัดสินใจปัญหาหาทางออกไม่ได้เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ได้หรือการเงินก็ได้นะคะ แต่ตัวคุณเองอ่ะดีมากๆนะแล้วก็ไพ่สรุปสถานการณ์ความรักค่อนข้างที่จะออกมาดี ไพ่สถานการณ์ความรักค่อนข้างที่จะออกมาดีนะคะ มีความมั่นคงซึ่งกันและกันระวังการมีบุตร ระวังเกิดการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะเป็นเดอะซันนะชีวิตค่อนข้างที่จะมีความสุขสักหน่อยนะในสถานการณ์ความรักของคุณ นะคะเดี๋ยวขอดูสรุป3ใบนะคะวันที่1-15 มกราคมจะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ความรักจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวด้วยกันรักกันดีมากๆทุ่มเทจริงจังจะทำงานอะไรก็ทำงานด้วยกันจริงจังร่วมกันแบบดีถือว่าแบบโหคุณรักกันสุดยอดเลยนะคนวันอังคารมีคู่นะคะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยกันด้วย นะคะ บางคนเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยบางคนเดินทางในประเทศนี่แหละแต่ว่าอาจจะเป็นไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องทัศนคติความต่างนิดนึงนะแต่แม่หมอมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ ควีนไม้เท้านะคะมี passion ต่อกันมากๆดึงดูดกันมากๆหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันแบบไม่หูลืมหูลืมตานะเอาประมาณนี้แล้วกันนะคนมีคู่นะคะก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ